พาเพื่อนๆมาอัปเดตบักพริกที่เราตัดผมให้มื้อนั้นนะคะที่เราแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งไปมื้อนั้นนะคะแล้วเราสิมาเอาลงดินเนาะพี่น้องเนาะเออกำลังโป่งออกโป่งมากก็ออกดอกเลยเด้พี่น้องนะคะนี่โป่งมากก็ออกดอกเลยค่ะนี่ถือว่างามอยู่สิรอดอยู่ค่ะนี่เห็นบ่นี่กำลังแตกงามเลยค่ะนี่มาปลูกกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะวันนี้ก็พบกับ Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันเนาะ พาเพื่อนๆมา อัปเดตบักพริกที่เฮาตัดผมให้มื้อนั้นนะคะที่เฮาแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งไปมื้อนั้นนะคะแล้วเฮาสิมาเอาลงดินเนาะพี่น้องเนาะ เออกำลังโป่งออกโป่งมากก็ออกดอกเลยเด้พี่น้องนะคะนี่ โป่งมากก็ออกดอกเลยค่ะนี่ถือว่างามอยู่ สิรอดอยู่ค่ะนี่เห็นบ่ นี่กำลังแตก งามเลยค่ะ นี่ มาปลูกกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะใช้ได้นะจ๊ะ อืม โอเค มาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ สิเอาลงดิน วิธีปลูกกับบ่ยากค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ขุดๆลงดินเลย ที่จริงอะมันสองต้นแต่ว่าสาวซ่าก็สิเอาใส่นำกันไว้คือเก่านี่ล่ะ ปีหน้า ปีหน้าเราก็เปลี่ยนต้นมาที่นี่ค่ะ ปีหน้าเราก็เอาซุ้มที่เราปลูกไว้นี่ใส่กระถางขึ้นไปไว้เทิงเรือนใหม่ค่ะ ว่า มันสิเฒ่ามันเฒ่าโพดเราก็ ต้องเปลี่ยน ปอกบ่ได้ ดินแก่นเนาะเนาะ สาวซ่าใส่ดินแก่น นี่ ดึงออกมาจั่งซี้เลยค่ะ เอาลืมใส่ถุงมือ สร้างมัน เล่นขี้ดิน กดแน่นๆค่ะบัดนี้ เห็นบ่ เรียบร้อยนะจ๊ะ ส่วนกระถางอันนี้เราก็เทขี้ดินออก ต้นนี้มันห่างกันบัดนี้ซาซาสิแยกต้น เอาออกยาก อันนี้มันห่างกันเนาะพี่น้องเนาะเอาซาสิแยกออก เอาต้นหนึ่งไว้นี่ ต้นหนึ่งไว้นี่ กดดินแน่นๆค่ะ วิธีการปลูกผัก กดดินแน่นๆ มาถึงต้นนี้ค่ะ ต้นสุดท้าย มันมีจริงๆมันมีสี่ต้นนะคะ แต่ว่าสาวซาแยกไว้ เห็นเป็นสามต้นพอ มันบ่มีพื้นที่ เพราะอัน ปลูกหลายหลาย ปลูกไปที่ทั่วแดน ว่าพื้นที่กว้างซื่อๆพี่น้องไปเอามากะ บ่พอปลูก <laughs> ปลูก หลายอย่างหลายกัน ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นปะ ค่ะ ปลูกพริก นี่ อันนี้เป็นพริก ที่เขา ตัดแต่งกิ่งไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะ วันนี้เขากำลังแตกโป่งขึ้นมาใหม่ตุปูติปีเลยค่ะ เป็นยอดงามๆเลยค่ะ นี่อันต้นนี้งาม ต้นนี้เขาก็โป่งขึ้นมาค่ะ พริกกระเทียม ค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อย <laughs> แล้วก็ รดน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดกะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะแล้วก็ ท่านผู้ใดมีคำถามอันใดก็ถามเข้ามาได้เลยจ้ะนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าสาวซ่าสิเอามาให้เบิ่งว่าสาวซ่าใส่ปุ๋ยอิหยังหรือว่ามีวิธีการ ดูแลจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สาม สามต้นนี้จะอัปเดตให้ดูว่า มันเป็นพริกของปีที่แล้วแล้วสาวซ่าตัดกิ่งออก มันสิเป็นหมาก มันสิเป็นหมากบ่ มันสิดกบ่นะคะ ต้อง ติดตามเลยล่ะสามต้นนี้นะคะ ส่วนซุมนี้สิเป็นหมากที่ดอกแต่ว่าสิสุกบ่สิแดงบ่ส่ำนั้นล่ะค่ะ ปีนี้มันหนาวเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ มื้อนี้อากาศครึ้มๆกับปิดท้ายบรรยากาศด้วยภาพสวยๆ สวนผัก Gibsy นางสาวสากกลางหุบเขาในเยอรมันนะจ๊ะ ทักทายไอ้สแตมป์บ่ ปุ่น สวัสดีครับ
Los. สวัสดีครับ
นะคะเนาะ
Hallo.
ชมภาพบรรยากาศกลางหุบเขาเป็นที่ฝนตกลิ้นค่ะพี่น้อง ค่ะ ฝนตกลิ้นค่ะ ใบไม้ใบไหลกะเพิ่มโป่งเริ่มนั่นแล้วงามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เดี๋ยวซาซาสิให้เบิ่ง ผัก สงสารก็ขาดเบิดพี่น้อง ภาพบรรยากาศกลางหุบเขานะคะ เขียวสะอุ่มอุ่มคุม นะคะ พุ่น ฝนตกแห้งแล้วพี่น้อง ไปสำนีเด้อจ้า